เมียน้อยเมียหลวงวันนี้คุณธัญญาไปออกรายการ นะครับโหนกระแส นะครับนะก็ นะก็แกไปพูดถึงความในใจเรื่องผัวแกเรื่องเมียน้อยแต่แกไม่เรียกเมียน้อยแกพูดจาดีนะแกบอกว่าคนดูแลผัวเธอ นะ นะก็ผู้ดูแลสามีเธอจริงๆแล้วเนี่ยครับนะถ้าเราจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะไปมีเมียน้อยไม่ได้นะหรือจะมาหาคนดูแลก็ไม่ได้จะเรียกชื่ออะไรก็ไม่ได้เพราะว่า มันเป็นการยกย่องหญิงอื่นเยี่ยงภรรยาเนี่ยมันทำไม่ได้แต่ว่า ธัญญาเนี่ย เธอเป็นคนที่ใจแม่น้ำ เป็นแม่พระจริงๆใจกว้างเธอก็ยินยอมให้สามีเธอมีผู้ดูแลก็คือเมียน้อย นะครับถือว่าคุณธัญญาเนี่ยเป็นคนใจกว้างนับถือน้ำใจนะเพราะคนที่โดนผู้ชายนอกใจในโดยทั่วไปเนี่ย นะมันจะทนอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะว่าการถูกแย่งผัวหรือผัวตัวเองมีไปมีหญิงอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ทนไม่ได้ ธัญญาเนี่ยแกก็เจอ เรื่องสามีไปยุ่งกับหญิงอื่นมานานแล้วเป็นข่าวเป็นอะไรเยอะแยะมากมายสุดท้ายเธอก็ทำใจได้อยู่เพื่อลูก ของเธอ นะชีวิตเธอก็น่าเห็นใจนะแต่ตอนนี้เธอมีความสุขแล้วฟังเธอออกรายการโหนกระแสก็ดีใจที่ว่าเธอทำใจได้ นะครับเธอไม่ได้คิดมากคิดอะไรต่างๆก็ยินดีนะ นะครับก็ยินดีที่เธอเป็นคนที่เข้มแข็งมากธัญญา นะครับหญิงแกร่งเลย นะเมียหลวงลวงสังหารอะไรเนี่ยของเธอนะ นะก็ ก็เธอก็เข้มแข็งนะน้อยคนครับ ผัวมีเมียน้อยแล้วจะทนได้นะ นะครับก็ฝากนะครับดารานักร้องนางงามทั้งหลาย ที่อยากจะได้ผัวเศรษฐีก็ดูอย่างคุณธัญญาไว้ว่าถึงเวลาแล้วคนที่ มีฐานะคนรวยต่างๆเนี่ยถ้าเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเราก็เหนื่อยนะ เขาก็จะ มีบ้านเล็กบ้านน้อยไปเรื่อย นะครับนะก็เราก็ดูไว้อะ คนรวยก็มีเงินเยอะมีอะไรเลือกได้เพราะนั้นก็หาคนหาผัวก็อย่าหาเจ้าชู้ นะครับนะ ก็ทุกคนเกิดมาใช้กรรมครับ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของดารา นะครับก็อย่าไปหาผัวรวยผัวรวยนี่เจ้าชู้เยอะเพราะเงินมันเยอะพอเงินเยอะมันก็อยากมีเมียเล็กเมียน้อยอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ฟังจากรายการแล้วเนี่ยคุณธัญญายอมให้สามีมีภรรยาน้อยได้เนี่ย ก็ไม่สามารถจะไปฟ้องชู้ฟ้องหย่าอะไรได้นะเพราะว่าอะไร เพราะเรายินยอมแล้วเราไปรู้เห็นเป็นใจก็ไม่สามารถจะฟ้องอะไรได้แต่เธอก็คงไม่คิดจะฟ้องร้องแล้วเพราะเธอทำใจได้เธอมีความสุขแล้วที่ได้อยู่กับลูกแล้วก็ มีพ่อมีแม่ครบถ้วนก็ดีครับ นะที่ดีที่ว่าเธอเป็นคนเป็นแม่พระ นะครับ นะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ถ้าเรามีผัวจดทะเบียนสมรส ผัวเมียเนาะผัวไปมีเมียน้อยเราต้องคัดค้านนะครับ ถ้าเราอนุญาตให้เขามีเมียน้อยได้ นะเราก็ฟ้องเขาไม่ได้ที่ผ่านมาผมเคยทำคดีครับไฮโซคนหนึ่ง ก็ผัวก็เป็นไฮโซเหมือนกันแล้วเสร็จแล้วก็เมียไปยอมให้มีเมียน้อยได้มีหลักฐานมีแชทไลน์พอฟ้องศาลแพ้เลยศาลบอกไม่ใช่ผู้เสียหาย แล้วเมียเขาเป็นใครเป็นหมอครับหมอผู้หญิง นะครับยอมให้ผัวตัวเอง ไปมีหมอหมอผู้หญิงเป็นเป็นเป็นเมียน้อย พอขึ้นศาลก็กลายเป็นไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะตัวเองยินยอมให้ผัวตัวเอง มีเมียน้อยได้ก็ ไม่สามารถเรียกค่าทดแทนได้ เพราะนั้นผัวใครมีเมียน้อยอย่า นะครับอย่าอนุญาตนะครับ อย่ายินยอมยินยอมแล้วก็มันก็เรียกค่าทดแทนไม่ได้ นะครับเพราะเราไม่เสียหายนะครับ นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับหาผัวก็ดูให้ดีไม่ต้องหารวย นะหาคนที่รักเรา นะแต่ก็หายากนะคนรักเรา นะก็ฝากไว้อาจารย์ก็เป็นเจ้าของบริษัทนักสืบทำคดีชู้สาวมาเยอะมาก วันนี้ก็มีคดีชู้สาวขึ้นศาลนะแต่ผมไม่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 ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนานแล้วก็จะมีทนายผู้หญิง นะทนายทนายกุ้งทนายอำนวยพรเนี่ยเขาจะทำคดีพวกชู้สาวดารงดาราเยอะ นักร้องนางงามเนี่ย ลูกความเขาเยอะ นะครับ ดารานักร้องนางงามผู้ประกาศข่าวเนี่ย นะลูกความของทนายกุ้งทนายอำนวยพรเนี่ยผมไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งนะ นะครับคดีชู้สาวไม่ค่อยชอบ adultery case นะครับถ้าเรายินยอมนะครับก็ฟ้องเมียน้อยไม่ได้ฟ้องหย่าผัวก็ไม่ได้เพราะเรายอมอ่ะ เราสมัครใจที่จะให้ผัวเรามีคนดูแลเยอะๆนะครับนี่ก็ฝากไว้ แล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องเมียน้อยนะครับ สมัยก่อนอย่างที่ผมเรียนก็หลบๆซ่อนๆสมัยนี้ไม่ได้แล้วครับ ยิ่งเป็นเมียน้อยมาสองปีสามปีเนี่ยเข้านอกออกในเข้าบ้านได้ไปนอนในบ้านได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างนะ กรณีแบบนี้พอนานเข้านานเข้ามันก็อยากจะเป็นเมียหลวงไม่อยากเป็นเมียน้อยแล้ว หลายคดี นะครับ มันก็ท้าทายไม่กลัวแล้วครับเปิดเผยเลยครับมันไม่สนใจว่ามันอยู่ในฐานะอะไรคนสมัยนี้ก็เรียกอะไรเป็นคนหน้าด้าน ด้านได้อายอดเพราะนั้นเมียน้อยสมัยนี้เขาไม่หลบหลบซ่อนๆอ่ะ แต่ส่วนใหญ่นะถ้าท้าท้าทายเมียหลวงมากๆอ่ะ ใครหยุดมึงไม่ได้กูจะหยุดมึงก็คือหยุดด้วยลูกปืนน้ำกรดโดนกระทืบเท่าที่ผมเห็นนะ ระวังนะ ใครเป็นเมียน้อยก็อย่างที่คุณธัญญาว่าว่านะครับอยู่ในที่ตั้งของตัวเอง นะครับ เป็นเมียน้อยก็อยู่อย่างเมียน้อยอย่าออกหน้าออกตามากนัก อยู่ในที่ตั้งของตัวเองอย่าไปข่มเหงรังแกลูกเขาอะไรเขาอันนี้คุณธัญญาพูดถูกต้องเลย อยู่ให้เป็น <laughs> อยู่ให้เป็น นะเป็นเมียน้อยก็อยู่ให้เป็นนะแบบที่ธัญญาพูดอ่ะอยู่ให้เป็น นะครับเห็นด้วยครับ นะครับ อย่าอย่าอยู่ผิดที่ อย่าไปท้าทายกับเมียหลวงหรือลูกเมียหลวง นะอย่าไปด่า เมียหลวงว่าอีแก่อีเหี่ยวอะไรต่างๆอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นเพราะจริงๆมันก็คือแก่เหี่ยวทั้งนั้นนะพออายุมากขึ้นมันก็ต้องแห่มันก็ต้องเหี่ยวต้องแก่ธรรมดา เมียน้อยก็เด็กกว่ายี่สิบ นะเมียหลวงสี่สิบห้าสิบมันก็ต้องเหี่ยวต้องยานมีลูกมีเต้ามันก็ต้องอ่อนคอย นะจากเขาใหญ่ก็กลายเป็นเขาย้อยต่างๆ เพราะฉะนั้นพอด่าว่าอีแก่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหเมียหลวงรับไม่ได้แล้วเพราะอะไร เพราะไม่รู้จะตอบโต้ไงมันแก่จริงๆอีเหี่ยว นะเอออีแก่เนี่ยโอ้โหอย่าไปด่านะด่าเมียหลวงเนี่ยด่าเรื่องอื่นนะอย่าไปด่าว่าเกียแก่เหี่ยว นะเขาย้อยอะไรเงี้ยอืมไม่ได้นะเรื่องพวกนี้นี่ อาจจะถูกยิงตายนะเตือนไว้ก่อนนะเมียน้อยทั้งหลายนะ นะครับ ใครที่มีเมียน้อยบ้างครับที่ฟังรายการอาจารย์ครับยกมือขึ้นครับเนี่ยอาจารย์ขับอ่าอยู่ระหว่างการขับรถไป ไปกินข้าวกับพวกนักข่าวพวกพวกกัน ก็คุยเรื่องเมียน้อยนะผมก็บอกว่าเวลามากินข้าวกับผมอย่าเอาเมียน้อยมานะ เพราะอะไรเพราะถ่ายลงถ่ายรูปติดไปด้วยเมียหลวงก็โทรมาด่าพวกมึงสุมหัวกันดีนักรู้เห็นเป็นใจให้ผัวกูนอกใจกู นะผมก็บอกกูจะไปรู้เรื่องอะไร ผัวมึงชั่วกับเรื่องตัวของมึงเองมาเกี่ยวอะไรกับกู ผมเลยเวลาเพื่อนฝูงมานั่งกินข้าวเฮ้ยอัน นี่เมียหลวงหรือเมียน้อย ใคร นะเมียหลวงอันไหนขอดูทะเบียนสมรสดิไอ้ชิบหายพาผู้หญิงมานั่งกับกู เดี๋ยวเมียมึงก็มาด่ากู นะครับ เออ นะครับอันนี้ก็เรื่องเมียหลวงเมียน้อยนะครับ เออ เป็นเรื่องเหนื่อยนะครับ การฟ้องเมียน้อยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรนะไม่ใช่มีแชทมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็มาฟ้องเมียน้อยฟ้องไม่ได้นะ นะผมเคยฟ้องเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะ ฟ้องเมียน้อย แล้วก็มีพยานหลักฐานว่าไปสมสู่ด้วยกัน นะไปสมสู่ด้วยกันไปไปอยู่ในคอนโดฟ้องไม่ได้นะ นะศาลฎีกาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาบอกว่าอะไรศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์บอกว่าการที่เขาไปอยู่ในคอนโดด้วยกันเป็นการอยู่แบบหลบซ่อนๆไม่ต้องการให้ใครรู้เห็นไม่มีความผิดเมียน้อยก็ชนะคดีไป นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะฟ้องเมียน้อยเนี่ยต้องมีภาพนะกอดจูบลูบคลำกันในที่สาธารณะต่อหน้าบุคคลอื่น นะ เพราะฉะนั้นเวลาสืบพยานเนี่ยต้องบอกเลยว่าแสดงตนโดยเปิดเผย นะต่อหน้าบุคคลอื่นว่าตัวเองมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวก็กอดจูบลูบคลำล้วงกันอะไรอย่างเงี้ย ในที่สาธารณะ ถึงจะฟ้องได้ถ้าเขาไปล้วงกันไป featuring กันในคอนโดอันนี้ฟ้องไม่ได้เพราะว่าหลบๆซ่อนๆไม่ได้เปิดเผย นะแต่ถ้าฟ้องชายชู้นี่คนละอย่าง ถ้าเราจะฟ้องชายชู้เราต้องฟ้องเรื่องการล่วงเกินการมีเพศสัมพันธ์การล้วงควักอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นการล่วงเกินไม่อาจจะล่วงเกินในคอนโดก็ได้ นะใครไปเอาเมียชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยในคอนโดนี่ก็ฟ้องได้แต่ ถ้าผู้หญิงคนไหนไปนอนกับผัวชาวบ้านในคอนโดเราฟ้องไม่ได้เพราะมันปกปิดแต่ถ้าผู้ชาย ฟ้องผู้ชายด้วยกันนะผู้ชายที่มายุ่งกับเมียชาวบ้านเนี่ยในคอนโดอันนี้ได้เขาเรียกว่าล่วงเกินเขาใช้คำว่าล่วงเกินถ้าฟ้องชายชู้เรียกว่าล่วงเกินถ้าฟ้องหญิงชู้เรียกว่าแสดงตนโดยเปิดเผยอ่ะใครสนใจเรื่องชู้สาวก็แชร์กันไปแชร์กันไปวันนี้ไม่มีออกรายการทาง YouTube เพราะนั่งอยู่ในรถไม่สะดวก นะครับไม่สะดวกอยู่ในรถนะ นะครับก็เนี่ยก็สบายๆนะครับวันนี้ก็ สบายๆนะครับการเมืองมีเรื่องอะไรบ้างครับวันนี้มีอะไรนะครับ เอ่อ ผมไม่ได้ติดตามข่าวเลยวันนี้ยุ่งเหลือเกินมีการเมืองมีอะไร ไม่ได้ติดตามข่าวเลยก็มีเห็นบอกว่าทนายอานนท์เนี่ย ทนายอานนท์ติดคุกไปแล้วศาลถอนประกันใช่ไหมศาลอาญา นะหมดภารกิจนอกคุกแล้วตอนนี้เข้าไปอยู่ในคุก นะครับนะทนายอานนท์ทนายนักต่อสู้นักประท้วงกลุ่มปลดแอก ปลดแอกปลดแอกอะไรเนี่ยนะ นะครับก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกก็ธรรมดาครับ ใครเป็นผู้นำการประท้วงก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมาย คนเหล่านี้ก็พร้อมติดคุกติดตารางอยู่แล้วเพราะการประท้วงก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนแจ้งข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบหก ปลุกปั่นยุยงส่งเสริมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง นะก็ทนายอานนท์ก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำเขาเชื่อเถอะครับเขาไม่ลำบากไม่ต้องห่วงเขานะก็ ใครจะประท้วงกันต่อไปก็ตามสบายแต่อย่าลืมว่าอยู่ภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญ นะภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญ นะครับ นะ ก็ นะครับถ้าใคร ถ้าใครจะประท้วงก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญผมสนับสนุนครับการชูสามนิ้วนะสนับสนุนนะแต่ต้องไม่ละเมิดกฎหมายนะผมก็ชูสามนิ้วนะ ยิ่งช่วงกลางคืนดึกๆนี่ชูหนักเลยเพราะอะไรเพราะเมาแล้ว <laughs> ชูหกนิ้วเลยเพราะว่ามันเริ่มเมาหนักอ่ะแต่ผมเมาแล้วไม่ขับนะ ผมมีคนขับนะ นะตำรวจไม่ต้องมาจับผมหรอก นะ นะครับ นะ ผมส่วนใหญ่เจอด่านปุ๊บก็ไขกระจกสวัสดีครับอ๋อสวัสดีอาจารย์อาจารย์ลงมาก่อนถ่ายรูปกันก่อนผม เอฟ ซี โอ้โหคันนายาวโคกคามนิมิตใหม่แถวบ้านผมเนี่ย เอฟ ซี ทั้งนั้น นะ นะไม่มีตำรวจคนไหนมาจับผมแล้วครับ เรียกปุ๊บก็เชิญลงมาเซลฟี่แล้ว เหตุเหตุผลที่เขาไม่จับผมเพราะอะไรไหมเพราะผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ผมเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายจะไม่ทำในเรื่องที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้น จะไม่มีตำรวจคนไหนจะมาจับผมหรอกไม่ใช่ว่าผมใช้เส้นใช้สายนะผมเนี่ยนะมี เอฟ ซี ตำรวจเนี่ยทั่วราชอาณาจักรเนี่ย แต่ผมไม่เคยทำผิดกฎหมาย ไม่เคยขับรถเร็วไม่เคยเมาแล้วขับ ไม่เคยทำอะไรที่มันทุเรศทุลัง นะไปที่ไหนก็มีตำรวจขอถ่ายรูป นะครับไม่เคยทำผิดกฎหมายไม่ใช่มีเส้นมีสายอะไรหรอกครับ